คอปเปอร์ หนูจะนอนทั้งวันเลยเหรอลูก หืม คอปเปอร์ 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 ฮัลโหล หนู นอนเซ็กซี่ไปไหนอ่ะ แหม ได้ยินไม่ได้เลย เชื่องใช่นะ เอ๊ะ ก็คือ ไม่มีอะไร แต่มันคิดว่าเป็นขนม นี่คืออะไร เอาไหมเนี่ย เอาไหม เอาไหม ขอมือก่อน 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 อื้อหือ อีกข้างนึง อีกข้างนึง มึงจะเอาพลาสติก รอ กินไม่ได้ กินไม่ได้ โอเคไหม ไปนอนไป ยังไม่ไปไหนอีก มันเป็นพลาสติก ไม่ใช่ขนม โอ้ บักปึกเอ้ย